สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำต้มยำขาหมูอร่อยแซ่บๆแบบนี้มาฝากนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับขาหมูนะครับอันนี้โจ๊กซื้อแบบที่เขาเลาะกระดูกมาแล้วเรียบร้อยนะครับมีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปนะครับหรือว่าที่ตลาดก็มีนะครับสั่งได้นะครับเห็ดเป็นเห็ดฟางนะครับวันนี้ถ้าชอบอย่างอื่นก็ได้นะครับ กระเทียมจีนบุบนะครับตะไคร้นะครับ ข่าหั่นชิ้นครับ พริกจินดานะครับโขลกเอาไว้นะครับ มะนาวนะครับ พริกแห้งนำไปคั่วก่อนนะครับ ซุปก้อนต้มยำหนึ่งอันนะครับ รากผักชีครับ ใบมะกรูดฉีกครับ หอมแดงบุบนะครับ ผักชีฝรั่งครับ มะเขือเทศหั่นชิ้นครับ ต้นหอมผักชีซอยปนกันไว้นะครับน้ำปลานะครับ เกลือป่นครับผมส่วนผสมมีเท่านี้นะครับแล้วก็จะมีน้ำนะครับ สำหรับตุ๋นขาหมูนะครับเป็นน้ำต้มยำเรานะครับ ตามนี้นะครับอัตราส่วนต่างๆตามที่โจ๊กขึ้นนี่เลยนะครับเพื่อนๆสามารถหยุดดูนะครับแล้วจดไว้ได้นะครับ อันดับแรกนะครับตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยนะครับ ตามด้วยรากผักชีนะครับ ซุปก้อนนะครับ ข่าครับผม ตะไคร้ครับ กระเทียมบุบนะครับใช้เป็นกระเทียมจีนบุบนะครับ หอมแดงบุบนะครับ ใบมะกรูดฉีกครับ จากนั้นตั้งให้เดือดสักครู่นะครับ สามถึงห้า นาทีนะครับ ต่อจากนั้นตามด้วยขาหมูนะครับที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ หลังจากใส่ลงไปนะครับเราจะตั้งให้เดือดขึ้นมาอีกครั้งนะครับ หลังจากเดือดเราจะทยอยช้อนฟองออกเล็กน้อยนะครับคือฟองเนี่ยจะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทยอยช้อนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะตั้งในน้ำเดือดแบบนี้นะครับประมาณ ห้าถึงแปด นาทีก่อนนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ครับหลังจากนั้นนะครับลดลงเป็นไฟอ่อนนะครับแค่พอเดือดนะครับ ตุ๋นไปราวๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นี่นะครับความเปื่อยแล้วแต่ชอบนะครับถ้าใครชอบเปื่อยกว่านี้นะครับโจ๊กแนะนำให้ตุ๋นนานกว่านี้ก็ได้นะครับใส่น้ำเยอะๆเลยนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ เห็ดฟางครับ พริกจินดาที่โขลกไว้นะครับใส่ลงไปได้เลยครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับ ที่เราแบ่งไว้นะครับ รอบแรกเราจะใส่ไปเพื่อให้กลิ่นหอมนะครับ รอบนี้เราจะช่วยให้สีสันของเมนูน่าทานนะครับ คือใบมะกรูดจะยังเขียวสดอยู่นะครับ เวลาที่เราปรุงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตั้งให้เดือดอีกสักประมาณ ห้าถึงแปด นาทีนะครับ แล้วปรุงรสนะครับ ด้วยเกลือป่นนะครับ น้ำปลานะครับ นี่นะครับ จะสังเกตเองว่าเห็ดฟางเนี่ยสุกแล้ว แล้วก็มะเขือเทศเริ่มจะนุ่มเปื่อยลงมาแล้วนะครับ จากนั้นก็โรยผักชีฝรั่งนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับที่ซอยเอาไว้นะครับ พริกแห้งคั่วนี่เอาไปโขลกแค่พอแหลกก่อนนะครับ ให้มันแตกออกมาจะได้มีกลิ่นหอมแล้วก็รสเผ็ดร้อนนะครับ นี่นะครับ พอใส่ทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะปิดไฟนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะปรุงรสมะนาวในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้มยำขาหมูง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ รสชาติจัดจ้านมากๆนะครับ สูตรนี้ออกกับเผ็ดนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดสามารถลดพริกลงได้นะครับ วันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ โจ๊กต้องไปแล้ว สวัสดีครับ